เพื่อที่เราจะเอา วิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานในการ สั่งงาน พวก รถบังคับรีโมทหรือจะเป็นรถ จักรยานไฟฟ้านะครับ เดินหน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สำคัญนะครับ ถึงจะเป็นพื้นฐานซึ่งอยู่ในบทที่ 2 นะครับ แต่ว่า เราจะมาพูดถึงบอร์ด bts7960 ครับ บอร์ดขับมอเตอร์นั่นเอง ซึ่งสเปคของมันนะครับ รองรับไฟอยู่ที่ประมาณ 6-27 โวลต์นะครับ ไฟ DC นะครับ และรองรับกระแสได้ประมาณ 43 แอมป์นะครับ ก็คือบอร์ดตัวนี้ครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งจากการทดลองนะครับ ผมไปใช้งานจริงกับพวก มอเตอร์นะครับ มอเตอร์จักรยาน ไฟฟ้านะครับ สามารถทำโปรเจกต์พวก รถเข็นไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะเป็นพวก รถบังคับด้วยรีโมทนะครับ แล้วแต่เราจะ apply นะครับ ข้อดีของมันคือราคาไม่สูงนะครับ แต่ว่า เราต้องใช้องค์ความรู้นะครับ ในการเขียนโปรแกรม เพื่อที่จะสั่งการทำงานของมัน นะครับ วันนี้นะครับการทดลองเราจะยังคงใช้มอเตอร์ตัวเล็กอยู่นะครับ เพื่อให้ ท่านผู้ชมสามารถทำตามได้ง่ายนะครับ ซึ่งจากการทดสอบสามารถ ใช้กับมอเตอร์ตัวใหญ่ กินไฟขนาด 10 แอมป์ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเราจะต้องต่อวงจรให้ ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเขียนโปรแกรมกันก่อนนะครับ ว่า เราจะมีวิธีการเริ่มต้น ใช้งานโมดูลตัวนี้ยังไงครับ
มาดูในส่วนของโปรแกรมนะครับ คลิปนี้ชื่อว่า ep2_2 นะครับ การใช้งาน bts7960 นะครับ เป็นโมดูล ขับมอเตอร์นะครับ ขนาด แรงดันนะครับที่ใช้งานอยู่ที่ 6 ถึง 27 โวลต์นะครับ ทนกระแสสูงสุดได้ที่ประมาณ 43 แอมป์นะครับ แต่ว่าการใช้งานแนะนำให้ ใช้งานน้อยกว่านี้นะครับ ในเรื่องของกระแส แสดงค่าออกทางจอ lcd นะครับ เพื่อแสดงสถานะการทำงานนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นพื้นฐานแบบ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับ การทำงานคือจะทำงานแบบวนลูปนะครับ ขั้นแรกนะครับ มอเตอร์จะหมุนตามเข็มนาฬิกา 3 วินาทีครับ และจะแสดงข้อความ forward นะครับ ออกทางจอ lcd นั่นเองนะครับ ถัดมาครับมอเตอร์จะหยุดการทำงาน 2 วินาที แล้วก็แสดงข้อความ stop ทางหน้าจอ lcd นะครับ ถัดมาครับมอเตอร์จะหมุนทวนเข็มนะครับ ตรงนี้ ทวนเข็มนะครับนาฬิกา ใช้เวลา 3 วินาทีนะครับ พร้อมกับแสดงข้อความว่า reverse ครับ สุดท้ายมอเตอร์จะหยุดการทำงาน 2 วินาที และก็จะวนการทำงาน ไปข้อหนึ่งใหม่นะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด นอกจากเราจะดึง จ่ายไฟออกนะครับ ดึงปลั๊กไฟออก อุปกรณ์นะครับ ก็จะมี BTS 7960 ตัวนี้นะครับ BTS 7960 ตัวนี้ นะครับ Arduino Uno LCD นะครับ 2 บรรทัด 16x2 มอเตอร์นะครับ ขนาดที่ใช้งานคือ จะไม่เกินแรงดันของ ตัวโมดูล BTS 7960 นะครับ แหล่งจ่ายไฟเราจะใช้ไฟภายนอกนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้มอเตอร์ขนาด 12 โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ เฟืองทดกินกระแสอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมทำตามได้ง่ายนะครับ หรือถ้ามีมอเตอร์พวก มอเตอร์จักรยานไฟฟ้านะครับ ขนาด 24 โวลต์ ขนาด กินกระแสประมาณไม่เกิน 10 แอมป์พวกนี้ 10 กว่าแอมป์พวกนี้ก็มาใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ บอร์ดตัวนี้ การ ระบายความร้อนนะครับ เขาจะให้ ตัว heat เรียกว่าอะไร sink นะครับ ตัว sink ขนาดใหญ่มานะครับ เราเวลาทำกล่อง เก็บอุปกรณ์เก็บกล่อง control ควบคุมพวกนี้นะครับ ให้มีการ ระบายอากาศที่เพียงพอนะครับ อาจจะเจาะรูหรือว่าติดพัดลมเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนโปรแกรมกันเลยนะครับ ในบรรทัดที่ 20 21 22 นะครับ เป็นการกำหนดค่า lcd นะครับ ก็เรียก library มานะครับ ตัวนี้นะครับ include นะครับ Liquid Crystal I2C นะครับ บรรทัดที่ 22 ก็ Liquid Crystal นะครับ สร้าง Object มาใช้งานนะครับ ตัวนี้ คือตัวนี้ Copy มาใช้งานเลยนะครับ ถ้าไม่แสดงผลนะครับ ให้เปลี่ยนเลข0คูณ27 นะครับ เป็น0คูณ 3f นะครับ ที่มีอยู่ 2 รุ่น อันนี้ผมจะอธิบายเร็วๆนะครับ เพราะว่าผ่านมาหลายคลิปแล้ว ถัดมาครับ ตรงนี้สำคัญครับ การกำหนดตัวแปรของ โมดูล BTS 7960 นะครับ คือ ใช้คำสั่งนะครับ define นะครับ แล้วก็ชื่อ r underscore pwm นะครับ มันจะอยู่ ที่โมดูล ตัวนี้นะครับ 3 นี่คือต่อที่ขา 3 นะครับ หมายถึงว่าขั้วของ bts7960 ที่เขียนว่า r_pwm นะครับ เอาไปต่อที่ขา 3 ของ Arduino นะครับ ซึ่งขา 3 เนี่ยมันจะเป็นการส่งสัญญาณแบบ PWM นะครับ ควบคุมแบบ PWM เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถทำงานได้ ก็จะมี 3 5 6 นะครับ ที่เป็นเครื่องหมาย infinity นะครับ เท่าที่เราอธิบายไปนะครับ ช่องถัดมานะครับ จะเป็นช่อง r_en ตัวเนี้ย เราไม่ต้องกำหนดตัวแปรนะครับ มันจะทำงาน logic 1นะครับ หรือว่า active high เนี่ย ให้เราต่อไฟ 5 โวลต์จากบอร์ด Arduino นะครับ ต่อเข้าไปเลย เดี๋ยวมันจะเปิดการทำงานนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 28 นะครับ define นะครับ LPWM ต่อที่ขา 6 นะครับ ก็อันนี้จะเป็นขั้วที่อยู่บน BDS 7960 นะครับ เอาไปต่อที่ขาที่ 6 ช่องที่ 6 ของ Arduino นะครับ ซึ่งเป็นขา PWM ขนาด 8 บิตนะครับ ส่วนช่อง L underscore en นะครับ เราต่อไฟ 5 โวลต์จาก Arduino นะครับ เพื่อเป็นการเปิดการใช้งานนะครับ เพราะว่าบอร์ดตัวนี้ช่องนี้ทำงานที่ Logic 1 นะครับ หรือว่า Active High นั่นเอง มาดูในส่วนของ Void Setup นะครับ หัวโปรแกรมกำหนดแค่นี้นะครับ สั้นๆนะครับ มาดูในส่วนของ Void Setup นะครับ Serial Begin นะครับ การติดต่อสื่อสารเหมือนเดิมครับกำหนดการทำงานนะครับ R_pwm เป็น output นะครับ คือการทำงานเนี่ยจะส่งสัญญาณออกจาก Arduino ไปควบคุมบอร์ด BTS 7960 นั่นเองนะครับ แล้วก็ L_PWM นะครับ ก็เป็น output ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ LCD นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ LCD.begin LCD เริ่มทำงานนะครับ LCD clear คือลบหน้าจอข้อมูลออกนะครับ แล้วก็ LCD.backlight นะครับ สั่งเปิดไฟหน้าจอ LCD นะครับ แล้วก็ LCD.set cursor ตำแหน่ง 00 คือจะกำหนดตำแหน่งในการเขียนข้อความนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง lcd.display ก่อนนะครับ เพื่อจะแสดงข้อความนะครับ อันนี้เป็นแสดงข้อความ
ต่อไปครับจะให้แสดงข้อความอะไรนะครับ ก็ใช้ lcd.print นะครับ ในเครื่องหมายฟันหนู 2 ตัวนะครับ ในตำแหน่งที่ ลำดับตัวอักษรลำดับที่ 1 นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 1 นะครับ 00 ตัวเนี้ย เพราะว่า 0 คือลำดับที่ 1 ในทางดิจิตอลนะครับ เราจะพิมพ์คำว่า work direction นะครับ work direction อยู่ตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้เลย มุมบนสุดนะครับ แล้วก็ กำหนดให้ lcd ตำแหน่งที่ 2 นะครับ บรรทัดที่ตำแหน่งที่ 3 บรรทัดที่ 2 นะครับ ให้เป็นการลบหน้าจอก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะมีการแสดงคำว่า forward reverse stop พวกนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเขียน ค่าซ้ำนะครับ ต้องลบข้อมูลก่อน ในบรรทัดที่ 2 นะครับ ในส่วนของ Setup ก็ประมาณนี้ครับ มาดูในส่วนของ while loop นะครับ ในที่นี้เป็นระดับพื้นฐานนะครับ ผมยังไม่ เขียนแบบ multitask นะครับ เพราะว่าอยากให้ทำความเข้าใจแบบง่ายๆก่อน ใช้พวกคำสั่ง delay อะไรพวกนี้นะครับ มาดูการกำหนดการทำงานของมอเตอร์นะครับ จะแบ่งเป็นชุดนะครับดูก่อนนะครับ ชุดแรกจะเป็นทิศทางทวนเข็ม ชุดที่ 2 คือ ชุดแรกคือทวนเข็มนาฬิกานะครับ เป็นเวลา 3 วินาทีนะครับ ชุดที่ 2 คือ หยุดการทำงานนะครับ เป็นเวลา 2 วินาที ต่อมาชุดที่ 3 นะครับ ก็ทวนเข็มนาฬิกา 3 วินาที ชุดสุดท้ายนะครับ ก็จะหยุดการทำงาน 2 วินาที ซึ่ง การเขียนโปรแกรมจะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกัน โครงสร้างคล้ายๆกัน เริ่มมาเลยครับ บรรทัดที่ 56 นะครับ เราใช้คำสั่ง analog write นะครับ เพราะว่าเราจะควบคุมการทำงานแบบ analog นะครับ ช่องที่เราสั่งงานเนี่ยมันเป็นพวก analog แบบ PWM นะครับ ดังนั้นต้องใช้คำสั่ง analog write นะครับ analog write ตัวแปรชื่อ r_pwm นะครับ คือ ชื่อนี้ช่องมันจะอยู่บนที่โมดูล BTS 7960 นะครับ 255 นี่คือ ความเร็วสูงสุดนะครับ ความเร็ว PWM มีตั้งแต่ 0 ถึง 224 ก็คือ 255 ระดับนะครับ เรา 255 เนี่ยคือ ความเร็วสูงสุดแล้วนะครับ ส่วน อันนี้เรานึกถึงนะครับว่ามันเป็นขั้ว มอเตอร์จะมี2ขั้วขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้ให้เป็นขั้วบวกนะครับ สมมติว่าเป็นขั้วบวก คือขั้วบวกนี่จ่ายไฟเต็มที่นะครับ ส่วน ขา L underscore PWM เท่ากับ0เนี่ย ความเร็วเท่ากับ0ครับ ให้เป็นขั้วลบนะครับ อันนี้ไม่งงนะครับบรรทัดที่ 56 นึกถึงว่ามอเตอร์มันจะมีอยู่ สายไฟอยู่ 2 เส้นนะครับ อันนี้คือเส้นที่ 1กำหนดความเร็วสูงสุดให้มันนะครับ คือ 255 8 บิตนั่นเอง ส่วนตัวนี้กำหนดความเร็วเป็น 0 ก็คือ เป็นขั้วลบนั่นเองนะครับ ผมอธิบายลักษณะนี้แล้วกัน ต่อไปครับการแสดงข้อความนะครับ เรา set cursor ลำดับที่ 3 บรรทัดที่ 2 นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะต้องตรงกันกับชุดนี้ครับ ต้องตรงกับชุดนี้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการแสดงข้อความว่าขณะนี้นะ มีการเดินหน้าจะแสดงข้อความว่า forward นะครับ ก็เช่นเดิมครับ ให้ลบ ข้อมูลตรงนี้ก่อน ในตำแหน่งที่ ตัวอักษรลำดับที่ 3 บรรทัดที่ 2 นะครับ ลบก่อนแล้วก็ ในขณะที่มันหมุน 3 วินาทีเนี่ย มันจะแสดงข้อความ forward ในตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ ตำแหน่ง ตัวอักษรลำดับที่ 3 บรรทัดที่ 2 นะครับ อันนี้เคลียร์นะครับ delay 3 วินาทีคือจะหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ ในความเร็ว 255เนี่ยความเร็วสูงสุดของมันเนี่ย เป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเอง 3,000 millisec ชุดแรกผ่านนะครับ ต่อไปหยุดการทำงานนะครับ เราใช้คำสั่ง analog โดยให้ความเร็วตรงนี้ นะครับ analog r underscore pwm นะครับขั้วแรกนะครับ เป็น 0 แล้วก็ l underscore pwm เป็น 0 อีก ดังนั้นมันจะไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานนานไหมก็คือ delay 2,000 millisec ครับ เป็นเวลา 2 วินาทีนั่นเอง พร้อมกับแสดงข้อความในตำแหน่งเดิมครับ คือ lcd set cursor นะครับ 21 ตัวเนี้ยให้ลบหน้าจอตรงนั้นก่อน แล้วก็ ให้แสดงข้อความ stop ทับนะครับ เราต้องลบหน้าจอก่อน เดี๋ยวมันจะมีข้อความ คำว่า forward ค้างนะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง บรรทัดที่ 68 ตัวเนี้ยในตำแหน่งเดิมเนี่ย มันก็จะแสดงคำว่า stop เลยนะครับ อันนี้หยุดทำงาน 2 วินาทีนะครับ ต่อไปครับ ทำงานทวนเข็มนาฬิกานะครับ ผมจะให้ดูหลักการนะครับ ตามเข็มนาฬิกาเนี่ย
บรรทัดที่ 56 นะครับ R underscore PWM นะครับ 255 นะครับ ความเร็วสูงสุดจะอยู่ตำแหน่งนี้ แต่ว่าถ้าทวนเข็มสวนทางกันนะครับ ตำแหน่ง 255 นะครับ จะอยู่ที่ L underscore PWM ครับ มันก็จะหมุนสวนทางกันเหมือนเราไปกับ สายไฟนะครับ แต่ในที่นี้เรากลับที่โปรแกรม ของเรานั่นเองครับ เหมือนเดิมครับก็แสดงข้อความนะครับ ข้อความตำแหน่ง นะครับที่ 21 ตัวนี้นะครับคำว่า reverse ทับไป ซึ่งการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ จะใช้เวลาอยู่ที่ 3,000 millisec หรือว่า 3 วินาทีในบรรทัดที่ 80 นั่นเอง สุดท้ายครับ หยุดทำงานครับ ก็คือเหมือนกันกับชุดนี้ครับ ตรงนี้ Copy มาเลยครับ หยุดทำงาน เป็นเวลา 2 วินาทีนะครับ เหมือนกัน กับที่ผมไฮไลท์ครับ กับตรงนี้เหมือนกัน Copy มาเลย ส่วนเวลาเราจะหยุด กี่วินาทีนี่เราเปลี่ยนได้ครับ พวกเลข 2 เลข 3 พวกนี้นะครับ เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ พอจะเห็นภาพนะครับ ผมจะสรุปคือ ในบอร์ดของ BTS 7960 ตัวนี้นะครับ สายที่เราจะต่อใช้งานนะครับ จริงๆมีเพียงแค่ เริ่มจากป้อนไฟนะครับ ป้อนไฟ บวกลบเข้าไปก่อนนะครับ และสายที่เราเอามาเขียนโปรแกรมเนี่ยเป็นสายที่เขียนว่า ตัวนี้ครับ R underscore PWM กับ L underscore PWM ซึ่งอยู่ที่มุมสุดนะครับ มันจะเขียนไว้ตรงนี้ เขียนไว้ตรงนี้ครับ สองเส้นนี้เราจะมาเขียนโปรแกรม แล้วก็เส้น E R R underscore en นะครับ กับ L underscore en เนี่ยมันจะเป็นช่องถัดมาคู่เนี้ย เราป้อนไฟ 5 โวลต์นะครับ จากบอร์ด Arduino ไป เพื่อสั่งให้มันทำงาน เพราะมันทำงาน logic 1นะครับ หรือว่า Active High นั่นเอง ส่วนช่องนะครับ ที่ติดกับ สายที่เราป้อนไฟนะครับ ไม่ต้องต่อสายครับ ก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ พอเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดู การ ต่อวงจรนะครับว่า ให้ละเอียดอีกทีนึงนะครับ ว่าจะได้ต่อวงจรได้ถูกต้องนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ไปจะเป็นการต่อวงจรนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นบอร์ด Arduino Uno นะครับ ตัวที่ 2 จะเป็นจอ LCD นะครับ ตัวที่ 3 ตัวสำคัญนะครับก็จะเป็น BTS นะครับ 7960 นะครับ ส่วนมอเตอร์นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้มอเตอร์ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งสเปคจริงๆเนี่ยสามารถใช้ได้ ตั้งแต่ 6 โวลต์ถึง 24 โวลต์นะครับ เราใช้มอเตอร์ 12 โวลต์ ดังนั้นแหล่งจ่ายไฟภายนอกนะครับ ก็จะใช้ power supply จับ ปรับค่าไฟที่ 12 โวลต์นะครับ หรือจะเป็นแบตเตอรี่ 12 โวลต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าตัวมอเตอร์ของเราเนี่ยเป็น 24 โวลต์นะครับ แหล่งจ่ายไฟภายนอกนะครับ ก็จะเป็น 24 โวลต์ด้วยนะครับ เหตุที่ใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกเพราะว่า ตัว Arduino จ่ายไฟได้แค่ 5 โวลต์นะครับ เราต้องใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกนั่นเอง ทีนี้มาถึงการต่อจะเริ่มจากตัว lcd ตัวง่ายก่อนนะครับ จอ lcd จะมีอยู่ 4 สายนะครับ เส้นแรกคือ GND สายกาวนะครับ ก็ต่อสายกาวของ Arduino นั่นเองนะครับ ที่จุดนี้ เส้นสีดำนะครับ ถัดมา VDC นะครับ สายไฟก็ ต่อที่ 5 โวลต์ของ Arduino นะครับ เพื่อไฟเลี้ยง ช่อง SDL นะครับ เส้นสีเขียวก็ต่อที่ช่อง A4 SCA เส้นสีเหลืองก็ต่อที่ ช่อง A5 ของ Arduino นะครับ อันนี้จบไปนะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของ ฝั่งนี้ครับที่เป็นสกรูขันนะครับน็อตขันตัวนี้ ตัวแรกนะครับ เส้นสีดำนี่นะครับ จะ เป็นตัว B นะครับ ย่อมาจากแบตเตอรี่นั่นเอง ตัวนี้ให้เป็นช่อง สายกาวนะครับ สายขั้วลบของแบตเตอรี่ ถัดมาครับ จะเป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็มอเตอร์ครับ จะเป็นขั้วบวกนะครับ ตรงนี้มอเตอร์ของตัวนี้นะครับ ที่เรามาใช้งาน มอเตอร์ขั้วลบครับ ต่อตรงๆตามนี้เลยนะครับ แนะนำสายไฟนะครับ ให้ได้มาตรฐานนะครับ เพราะว่า ถ้ามีการ ใช้มอเตอร์ใช้กระแสไฟสูงนะครับ แต่เราไปใช้ สายไฟที่ไส้ใน คุณภาพไม่ถึงนะครับ ตรงนี้มันจะ หลอมละลายมันจะขาดแล้วมันจะช็อตกันตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการควบคุมจากบอร์ด Arduino นะครับ ตรงนี้มันจะมีคำอธิบายครับ ให้ตัด ตำแหน่งที่ ไม่ต่อนะครับ คือช่องนี้นะครับ ผมจะกากบาทไว้ช่องนี้ อันแรกครับ VDC นะครับ VDC คือสายไฟ 5 โวลต์นะครับ จุดนี้จุดเดียวกันนะครับ ต่อ 5 โวลต์เข้าไป 5 โวลต์ก็ดึงไฟมาจาก Arduino นะครับ ดึงไฟมาจาก Arduino เส้นนี้นะครับ ถัดมาครับสายกาวนะครับ สายกาวเส้นสีดำตรงนี้ครับก็ไปต่อกาวของ Arduino นะครับ เพื่อ จะจ่ายไฟเลี้ยงนั่นเอง 2ช่องนี้ครับไม่มีการต่อนะครับไม่มีการต่อ คู่ที่3ครับ เป็น VDC ไฟ 5 โวลต์นะครับดึงไฟมาจาก Arduino นั่นเอง นะครับเราจำเข้าไปเลย ส่วนสายสัญญาณนะครับ มาดูฝั่งนี้เขียนว่า R PWM นะครับ เส้นสีเหลือง โปรแกรมเราเขียนว่าให้ต่อที่ช่องหมายเลข3นะครับ ช่องหมายเลข3ซึ่งมีเครื่องหมายตรงนี้นะครับ สำคัญครับเครื่องหมาย PWM เป็นขีดตรงข้างหน้านะครับหมายเลข3ถึงจะใช้งานได้ครับถ้าเป็นช่องธรรมดาที่ไม่มี เครื่องหมายขีดนะครับใช้งาน PWM ไม่ได้นะครับ ถัดมาครับ ก็จะเป็น LPWM นะครับ เส้นสี ฟ้าตรงนี้ครับ ตามโปรแกรมให้ต่อช่องที่6นะครับ ช่องที่6ซึ่งจะมีขีดตัวนี้อยู่นะครับขีดตัวนี้ด้านหน้าอยู่ ถึงจะสั่งงาน แบบ PWM สัญญาณอนาล็อกได้นะครับ การต่อจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู การต่อหน้างานจริงๆนะครับ
ต่อไปมาถึงการต่อใช้งานวงจรจริงนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับก็มีบอร์ด Arduino Uno นะครับ จอ LCD นะครับ บอร์ด bts7960 นะครับเป็นบอร์ดขับมอเตอร์นะครับ ชนิด ขับมอเตอร์ได้ 1 ตัวนะครับ มอเตอร์ในที่นี้นะครับผมใช้ขนาด 12 โวลต์นะครับเพื่อการทดลองที่ง่ายแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถ ทำตามได้ง่ายนะครับแต่ถ้า มีมอเตอร์ขนาด 24 โวลต์นะครับพวก มอเตอร์จักรยานไฟฟ้านะครับก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการต่อสายก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ก่อนที่เป็นตัว ขันสกรูนะครับ ช่องนี้นะครับช่องริมสุดเลยนะครับจะเขียนด้านล่างจะเขียนว่า B บวก B ย่อมาจากแบตเตอรี่นะครับขั้วลบเราก็ต่อแบตเตอรี่ขั้วลบเข้าไปนะครับ ต่อไปก็เป็น B บวกเส้นสีแดงครับก็คือสายไฟนะครับ ไฟในที่นี้คืออย่างมอเตอร์ตัวนี้ 12 โวลต์นะครับ เราต้องใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกนะครับในที่นี้ผมใช้ power supply หรือท่านผู้ชมมีแบตเตอรี่ก็ใช้แบตเตอรี่ได้นะครับ มอเตอร์ 12 โวลต์ก็ใช้ แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ถ้ามอเตอร์ 24 โวลต์ก็ใช้มอเตอร์ใช้ แบตเตอรี่จ่ายไฟที่ 24 โวลต์นะครับให้เหมาะสมกัน ถัดมาครับจะเป็นช่องสำหรับต่อสายมอเตอร์นะครับ ด้านล่างวงจรมันจะเขียนไว้นะครับ มันไม่เขียนด้านบน ช่องที่ 3 นะครับ ที่ชี้นี่คือ M บวกครับ ก็คือต่อมอเตอร์ขั้วบวกนะครับ ช่องสุดท้าย M ลบต่อมอเตอร์ขั้วลบนั่นเอง ต่อไปมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งควบคุมนะครับ มันมีคำอธิบายฝั่งนี้นะครับ อยู่ที่ 8 ช่องนะครับ แต่จริงๆเราจะต่อใช้งานเพียง 6 ช่องนะครับ โดย 2 ช่องแรกนะครับ ด้านบนจะเขียนว่า VTC นะครับ ด้านล่างจะเขียนว่ากาว เป็นช่องที่จ่ายไฟเลี้ยงโมดูล BTS 7960 นั่นเองนะครับ เส้นสีแดงนะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์จากบอร์ด Arduino นะครับ เส้นด้านล่างนะครับ จะเป็นเส้นกาว GND นะครับ เราก็ต่อกาวหรือว่าช่อง GND ของบอร์ด Arduino นั่นเอง เท่านี้ก็เป็นการจ่ายไฟเลี้ยงโมดูลแล้วนะครับ ช่องถัดมาครับที่เขียนว่า R underscore นะครับ ติดกันแล้วกันครับตัวนี้ เราไม่ต้องต่อใช้งานนะครับ ปล่อยว่างไว้เลย 2 ช่องนะครับ ช่องถัดมานะครับ คู่ที่3เนี่ยที่เป็นสายไฟสีเหลืองกับสีส้มนะครับ เราให้ใช้ไฟ 5 โวลต์จากบอร์ด Arduino นะครับ มาจำก็เลยครับทั้ง 2 จุดนะครับ เพราะว่ามันจะเปิดการทำงานโมดูลตัวนี้จะทำงาน logic 1 หรือว่า Active High นั่นเอง เท่านี้ตัวนี้ก็จะทำงานแล้วนะครับ ส่วน 2 เส้นสุดท้ายครับสำคัญตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเขียนว่า R underscore PWM นะครับ คือจะสั่งงานแบบ Analog PWM นะครับ สายสีน้ำเงิน เราเขียนโปรแกรมไว้ที่ช่อง Arduino หมายเลข 3 แล้วก็ไปต่อที่ช่องหมายเลข 3 นะครับ ส่วนด้านล่าง L underscore PWM นะครับ เขียนโปรแกรมไปที่ให้ต่อช่อง 6 ของ Arduino แล้วก็ไปต่อช่องหมายเลข 6 นะครับ เช็คให้ตรงนะครับ โดยตรงนี้ครับสัญญาณของที่จะมาสั่งงานเนี่ยต้องเป็น PWM เท่านั้น โดย Arduino จะมีสัญลักษณ์เขียนไว้ข้างหน้านะครับ คล้ายๆเครื่องหมาย Infinity นะครับ เป็นขีดโค้งๆไว้นะครับ จะมีถ้าจำไม่ผิดจะมีช่อง 3 5 6 นะครับ เดี๋ยวดูตามคู่มือนะครับ ในที่นี้เราใช้ช่อง 3 กับช่องที่ 6 ถ้าเป็นสัญญาณธรรมดามันจะไม่ทำงานนะครับ อันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ในส่วนนี้ ส่วนจอ LCD นะครับ ก็ต่อตามวงจรเลยครับ ตัวนี้ ต่อไปจะจ่ายไฟเข้าวงจรนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้ากับบอร์ด Arduino ก่อนนะครับ
ตอนนี้จอ lcd นะครับ หลังจากที่เราอัปโหลดโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ บรรทัดแรกแสดงคำว่า work direction ก็คือ ทิศทางนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ ตัวแรกจะเป็น forward ต่อมาเป็น stop นะครับ แล้วก็ reverse แล้วก็ stop สลับกันไปอย่างนี้วนลูปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ จะหยุดก็ต่อเมื่อเราหยุดจ่ายไฟเข้าบอร์ด Arduino นะครับ ต่อไปครับเราจะจ่ายไฟเข้ากับโมดูล อธิบายนิดนึงครับ ไฟที่เลี้ยงมอเตอร์เนี่ยเป็นไฟจากภายนอกนะครับ เพราะว่า วงจรของ Arduino เนี่ยจะจ่ายไฟแค่ 5 โวลต์ มอเตอร์เราใช้ 12 โวลต์หรือ 24 โวลต์เนี่ย มันไม่พอนะครับ ต้องใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอก ในที่นี้ผมใช้ power supply นะครับ ถ้ามีแบตเตอรี่ก็ใช้แบตเตอรี่ ผมจะจ่ายไฟที่ 12 โวลต์นะครับ เราจะเปิดเครื่องละ เกิดอะไรขึ้นครับทำงานนะครับ ผมจะไล่นะครับ forward ทำงาน 3 วินาที นะครับ หยุดแสดงคำว่า stop หยุด 2 วินาที แล้วก็ reverse ทำงานทวนเข็มนาฬิกา 3 วินาที แล้วก็ stop หยุด 2 วินาทีนะครับ forward ทำงานตามเข็มนาฬิกา 3 วินาที stop หยุด 2 วินาที จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ก็คือทำให้เข้าใจง่ายๆ ไม่อยากทำซับซ้อนนะครับ เพื่อที่เราจะเอา วิธีการเขียนโปรแกรมนะครับ ไปประยุกต์ใช้งานในการ สั่งงาน พวก รถบังคับรีโมทหรือจะเป็นรถ จักรยานไฟฟ้านะครับ เดินหน้าถอยหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามได้นะครับ ส่วนท่านใดจะขอโค้ดก็ดูเงื่อนไขใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ